สวัสดีค่ะ หนูชื่อออมค่ะ ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงทันพิชาฤทธิ์ประวัติค่ะ จะมาเล่านิทานเรื่อง มีมี่หายไปค่ะ วันนี้เพื่อนของเราคือถุงแป้งค่ะ วันนี้ถุงแป้งตื่นเช้าเป็นพิเศษ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเธอ คุณแม่ก็เลยพาถุงแป้งไปวัดไปทำบุญค่ะ ถุงแป้ง พอกลับบ้านมาถุงแป้งก็เปิดกล่องที่คุณพ่อให้เป็นของขวัญค่ะ ถุงแป้งก็เจอหมีตัวนั้นถุงแป้งรักมากเลยค่ะ ถุงแป้งก็ตั้งชื่อให้หมีตัวนั้นว่ามีมี่ค่ะ ถุงแป้งไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าถุงแป้งรักหมีตัวนั้นมากเลยค่ะ แล้วถุงแป้งก็พอเวลานอนถุงแป้งก็กอดตุ๊กตาของถุงแป้งเอาไว้ค่ะ พอเวลาไปไหนถุงแป้งก็ไม่เคยทิ้งเลยค่ะ ถุงแป้งก็จะเอามีมี่ไปด้วยเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนหรือว่าเวลาไหนค่ะ ถุงวันหนึ่งมีมี่ก็เดินคนเดียวไปคนเดียวอะค่ะ แต่ว่าถุงแป้งไปไหนไม่รู้นะคะ แล้วพอมีมี่เดินแล้วมีมี่ก็เจอตุ๊กตาที่ถูกทิ้งมารออยู่ถังขยะค่ะ มารอคนเก็บขยะค่ะ มารอเจ้าหน้าที่เก็บขยะค่ะ แล้วพอรุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ถุงแป้งนึกว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เอามีมี่ไปซักแต่พอถุงแป้งไปเปิดกล่องก็ไม่เห็นมีมี่ค่ะ แล้วมีมี่ก็ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่ามีมี่ตามหารอบบ้านแล้วมีมี่ก็ยังไม่เจอค่ะ แล้วมีมี่ก็ไปตามหากับคุณพ่อคุณแม่ แล้วมีมี่ก็เดินไปจนเจอถังขยะ ตรงซอยบ้านถุงแป้งไปเจอมีมี่แล้ว ถุงแป้งก็เลยบอกว่า ถุงแป้งขอโทษที่ดูแล มีมี่ไม่ดี แล้วถุงแป้งก็บอกกับมีมี่ว่าต่อไปจะดูมีมี่ ให้ดีกว่านี้ค่ะ และ ข้อคิดค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปไหนเพื่อนๆห้ามแยกออกจากพ่อแม่นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแยกออกจากพ่อแม่อาจจะหลงกับพ่อแม่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ